สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ feedback ของหมอลำเสียงวิหคนะ ในเรื่องของการโชว์ performance นะครับว่าจะไปถูกใจ ให้กับเหล่าพ่อยกแม่ยกมากน้อยขนาดไหนนะครับโชว์ถูกใจแม่แม่บอกครับผมเทิงเซอร์ไพรส์ลูกเต็มที่ที่สุดเลยครับจากนกพงศกรแสนปักดีนะครับหรือบอสนกเสียงวิหคของเรานะครับของชาวหมอลำเสียงวิหคแฟนคลับทุกๆท่านนะครับรวมถึงคนที่เข้ามารับชมณที่นี้ด้วยนะฮะใครที่รับชมเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่า คนที่เข้ามารับฟังเข้ามารับชมใครที่ยังไม่รู้จักบอสนกพงศกรแล้วก็วงหมอลำเสียงวิหคเนี่ย ลองได้มาเรียนรู้แล้วก็ลองติดตามจะรู้ถึงผลงานของเขาแล้วก็รู้ถึงเทคนิคการแสดงว่าการแสดงของพวกเขาเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็การที่เขาแสดงเทคนิคการร้องเพลงแล้วก็การให้ใจพ่อยกแม่ยกเนี่ยเขามีความจริงใจขนาดไหนนะครับเลือดศิลปินอีสานเนี่ยมาแรงมากๆบอกเลยนะแล้วก็ความสามารถที่จะ รักษาวัฒนธรรมประเพณีทางภาคอีสานไว้นะครับถือว่าสุดยอดและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับพร้อมกับความตระการตาด้วยนะฮะงานนี้นะครับบอกเลยว่าพ่อยกแม่ยกเนี่ยต่างคนต่างให้พลังบวกให้ energy ให้พลังงานศิลปินอย่างเต็มที่เลยนะครับเริ่มด้วยนะจากท่านแรกเลยก็บอกว่าสุดยอดเลยครับพ่อจ๋าคุ้มค่ามากไลฟ์นี้ถูกใจมากที่สุดนะครับขอบคุณมากๆที่มอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะพร้อมน้ำตาให้แม่ การแสดงมีศาสตร์และศิลป์นะครับมีทั้ง entertain มีทั้งเรื่องเศร้ามีทั้งเรื่องตลกโปกฮานะครับเสียงหัวเราะต่างๆแล้วก็ปิดท้ายด้วยความ ประทับใจนะความประทับใจคือความซาบซึ้งใจโดยพ่อนกเนี่ยเซอร์ไพรส์น้องอาอายนะครับต่างคนก็ต่างพากันแบบซึ้งจริงๆพ่อนกเนี่ยเหมาะกับน้องอาอายมากที่สุดละ พ่อนกก็คือพ่อจ๋าน้องอายก็คือลูกจ๋าสองคนเนี่ยเขาเหมาะกันที่สุดแล้วนะ ออกมาคู่กันบนเวทีเนี่ยทุกคนก็โอ้โหชอบมากๆเลยอยากให้ทั้งสองคนเนี่ย มีซีรีส์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีเพลงคู่กันอะไรประมาณนี้ด้วยนะเพราะว่าออกมาแต่ละครั้งก็คือเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างถล่มทลายเลยนะ ด้วยรักและผูกพันความฮักของพ่อจ๋าและลูกจ๋าซึ้งใจสุดๆเลยครับนะจากแฟนคลับนะครับสุดยอดค่ะพ่อจ๋าเกินคุ้มจริงๆน้ำตาไหลนำพ่อจ๋ากับอิหล่าอบอุ่นมากๆใครที่ไปดูเนี่ยบอกได้เลยว่าอบอุ่น อบอุ่นใจที่ซื้อบัตรเข้าไปรับชมแล้วก็คุ้มค่า คุ้มค่าเกินราคาที่จ่ายไปเพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับมานั่นคือความสุขเกินความคาดหวังที่เราหวังไว้ เราหวังไว้ว่ามันจะต้องดีมันจะต้อง perfect แต่พอเราเข้าไปดูจริงๆแล้วมันดีเกินกว่าที่เราหวังไว้นะครับนี่ก็คือส่วนที่ดีของหมอลำเสียงวิหคเนาะที่เราอยากจะมาบอกทุกคนนะครับทุกอย่างพ่อจ๋าพูดมาจากใจรักและห่วงใยลูกจ๋านะครับไม่ว่าเขาจะอยู่บนเวทีหรืออยู่ข้างล่างเวที หรือไม่ได้แสดงบนเวทีเนี่ย เขาก็จะปฏิบัติกับน้องอายเหมือนพ่อลูกกันจริงๆก็คือรักและห่วงใยกันจริงๆถ้าเกิดในเชิงการแสดงในเชิงศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่เขาจะนำไปเผยแพร่ให้กับทุกคนได้รู้จักเนี่ยเขาก็จะอยู่ใน part ทำงานแล้วก็ทำงานได้อย่างดีที่สุดนั่นก็คือการทำงานของพวกเขานะครับนั่นก็คือมืออาชีพ performance การเป็นศิลปินที่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับสุดยอดมากๆนะจากแฟนคลับนะครับบางท่านเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลตามเลยนะท่านผู้ชมน้ำตาไหลเพราะอะไรครับเพราะว่าความผูกพันและน่ารักมากๆความรักที่พ่อลูกมีให้กันถือว่าสุดยอดมากๆไปเลยนะถูกใจมากๆแรกๆยิ้มแก้มแตกเลยนะครับสุดท้ายน้ำตาเปียกหมอนสุดยอดมากพ่อจ๋าลูกจ๋านะคงจะแบบว่าเอาหมอนแล้วก็นอนดูอะไรอย่างนี้แล้วก็จับมือถือแล้วก็นอนดูนะครับประมาณนี้นะ <laughs> ให้นำแล้วพ่อเอ้ยนะสุดยอดน้ำตาไหลตามเลยพ่อจ๋าแรกๆยิ้มตามนะครับสุดท้ายก็คือซึ้งกันไปตามๆกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ถือว่าได้ความบันเทิงเต็มรูปแบบแล้วก็ได้ความเซอร์ไพรส์แบบร้องไห้น้ำตาเปียกปอนกันเป็นแถวแล้วเนาะโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่สุดยอดนะแล้วก็เป็น ศิลปินพ่อลูกที่จัดได้ว่ากำลังมาแรงและตอนนี้นะครับนะพ่อจ๋าลูกจ๋าเสียงวิหคยังไงก็ฝากติดตาม พ่อจ๋าลูกจ๋าหมอลำเสียงวิหคและองค์กรหมอลำเสียงวิหคไม่ว่าจะเป็นศิลปินท่านอื่นๆด้วยนะครับทุกคนเนี่ยมีความสามารถแล้วก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดผลงานให้กับมิตรรักแฟนเพลงนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปแอดดิวจะมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมก็รอติดตามนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ